แล้วนะครับ Revo Rocco นะครับ 2.4G เกียร์ออโต้นะครับ สีขาวมุกเลขไมล์70,000นะครับ ราคา 769,000 บาทนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เป็น 4 ประตู Revo Rocco สวยๆเลย นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ
เข้ามาใหม่นะครับเป็น 2.4G เกียร์ออโต้นะครับ ต้องบอกว่าสวยเนียนมากนะครับ ราคา 769,000 บาทนะครับ มีพรมกระดุม diamond cut เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ เลขไมล์70,000นะครับ รถเข้ามาใหม่คันนี้นะครับ สวยๆเลย Revo Rocco นะครับ 2.4G เกียร์ออโต้
ด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะครับ ด้านหลังยิ่งหล่อกว่านะครับ ทั้งกันชนทั้งสติกเกอร์และคาดหลังนะครับ แล้วก็ตัว sport bar นะ ติดฟิล์มรอบคันมีกันสาดมาให้แล้วนะครับ ภายในคันนี้เป็นพรมกระดุม diamond cut ทั้งคันนะครับ ตัวเบาะเป็นสีดำนะครับ หลังคาก็เป็นสีดำมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ราคา 769 นะครับ Revo Rocco 2.4G เกียร์ออโต้เครื่องของเจ้า
นี่นะครับเป็นห้อง
Revo Rocco ที่เข้ามาใหม่นะครับ สีขาวมุกนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยใสเนียนๆนะครับ สติกเกอร์มอกแผ่นพงแผ่นเพจ อุปกรณ์เดิมติดรถอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้ราคาเพียง 769,000 บาทนะครับ ห้องเครื่องเนียนๆนะครับ 2.4 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว นะครับ คันนี้เลยนะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อผมเนสเพชรยนต์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้สวยๆครับ
สวยเลย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ นะครับ ก็วันนี้มี Toyota Revo นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็น Revo Rocco 2.4G เกียร์ออโต้ นะครับ ปี 2018 นะเลขไมล์เพียง 70,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 70,000 กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุก 4 ประตู Prerunner Revo Rocco นะครับ ปี 18 เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ราคาเพียง 769,000 บาทนะครับ 769,000 บาท นะครับ ลูกค้าจะได้รถแบบนี้ไปนะ รถสวยๆ เนียนๆ นะครับ น้องๆ ป้ายแดงกันเลย นะครับ ก็คันนี้ราคาถูกมากเลยนะครับ 769 นะ คือราคาเบามากนะครับสำหรับตัว Rocco ปกติ Rocco มานี่ไป 8 ไปนู่นเลย 8 กว่าเลยนะครับ คันนี้แน่นอนแหละ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ราคาเป็น 769 เท่านั้นเอง เลขไมล์70,000 นะครับ ก็ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับ สวยๆ นะ คือจริงๆ Rocco หน้านี้ผมว่าหล่อกว่าหน้าปัจจุบันอีกนะครับ ไฟหน้าก็จัดมาเต็มนะครับ โปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light ให้ นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ด้านในนะครับ แล้วตัวกระจังก็เป็นสีเทาดำนะครับ ตัดกับสีดำ piano black นะครับ มันก็ทำให้ดูดีไซน์ดูแบบ โฉบเฉี่ยวนะครับ สวยเลยนะครับ คันนี้จริงๆรถเข้ามาเมื่อวานนี้แหละนะ เข้ามาแล้วก็เราก็ ปรับสภาพเมื่อวานแล้ววันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่ารถมันเข้ามาสวยอยู่แล้วนะครับ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ครอบด้วยโคมสีดำตัดสีเทา นะคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดฟิล์มมา 60-80 รอบคัน นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเป็นสีดำนะครับ มีกันสาดให้เรียบร้อย นะครับ คือ Rocco อ่ะจุดเด่นๆมันคือเป็นดำสับขาวดำสับขาวอย่างเงี้ย เป็นล้อแม็กสีดำโป่งล้อดำคิ้วดำ ตัว sport bar ด้านหลังเป็นสีเทา นะครับ แต่คันนี้ต้องบอกว่า สวยมากนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ6ก้าน6รู100ยางดันลอปดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับอันนี้ได้เป็นยางติดรถมาเนาะนะครับเป็นยางปี18จากป้ายแดง นะครับก็สวยๆเนียนๆนะรถไม่มีสนิมนะครับดูพวกปั๊มเบรกคาลิปเปอร์ นะครับใหม่ๆนะครับจานเบรกใหม่ๆแบบนี้ นะครับเพราะว่ารถใช้งานน้อยรถใช้งานน้อยนะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีสนิม นะครับมีบางโคลนอะไรให้เรียบร้อย นะครับรถเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo Rocco นะครับ 2.4G นะครับเกียร์ออโต้ปี 2018 นะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับสีขาวมุกแบบนี้นะครับสวยๆเนียนๆนะครับไฟเลี้ยวมีที่กระจกมองข้างด้วยนะครับกระจกตรงนี้เป็นสีดำนะกระจกทั้งบานทุกบานก็เป็นของ Toyota แท้หมด นะครับ เนี่ยเป็นกระจก Toyota แท้แบบนี้นะครับมันมี auto alarm เนาะแล้วกุญแจก็เป็นดอกพับนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นสีดำนะครับของ Rocco แต่ว่าคันนี้มีการลอยมือเปิดเป็นโครเมียมมาให้ นะครับมีกันสาดมาให้สวยๆเรียบร้อยเลยนะครับ หากใครอยากได้ Rocco นะครับแล้วว่าไม่ต้องการจ่ายภาษีรายปีแพงนะครับก็ดูเป็น 2.4 อย่างเช่นคันนี้ นะครับเป็น 2.4G นะครับเกียร์ออโต้นะครับ Revo Rocco นั่นเอง นะครับ769นะ769 เท่านั้นนะครับรถไมล์70,000นะฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับฝาท้ายด้านหลังก็มีคาดหลังมาให้อันนี้เขาติดแถมมาเนาะครับเจ้าของเดิมเขาก็ตกแต่งมาเพิ่ม นะครับตัวเบรกหลังนะครับเป็นดำแต่ว่าพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยเลยนะคือใหม่มากนะตรงคัสซี แล้วก็ตัวล้อตัวคาลิปเปอร์นะครับฝาครอบเนี่ยฝาครอบดัมเบรกเนี่ย เขาพ่นกันสนิมมานะครับ สวยๆเนียนๆ นะครับคัสซีเดิมๆหมดเลยคันนี้ นะครับจะเห็นได้เลยว่าคัสซีเดิมท่อเดิมนะครับแหนบเนิบทุกอย่างเดิมหมด นะครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับกระบะเนียนๆ นะครับสวยๆนะครับเห็นเลขคัสซีชัดเจนหมดทุกจุด นะครับหากใครสนใจนะครับตัว Toyota Revo Rocco คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาหาผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเดิมเลยนะเดิมมาก นะกันชนด้านหลังก็จะเป็นสีเทาเนาะ นะครับมันจะเป็นสีเดียวกับตัว sport bar ที่ขึ้นไปข้างๆ นะครับ นะ แล้วก็มีโลโก้ Hilux อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วด้านล่างนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับรถแห้งๆเลยนะครับรถคันนี้วิ่งที่กทมนะครับก็ไม่มีคราบฝุ่นคราบแดงอะไรนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาแล้วก็คือรถมันมามันสวยอยู่แล้ว นะครับหากใครที่กำลังลังเลหรือว่าดูไว้หลายๆที่นะครับก็ลองชมคลิปนี้นะครับแล้วก็โทรเข้ามาปรึกษาผมได้ นะครับว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์ของเราคัดเกรดทุกคันนะครับเนี่ยฝาท้ายโครงสร้างเดิมๆ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับซอกกระบงกระบะไม่มีสนิม นะครับใหม่ๆสวยๆเนียนๆ นะครับราคาเพียง 769,000 บาทนะครับกับ Toyota Revo Rocco คันนี้ นะคือมันเป็น4ประตูสมัยใหม่ก็คือเป็น4ประตูเกียร์ออโต้นะครับที่มีแรงบิดสูง นะครับจะขนคนขนของก็ใช้ได้เหมือนปกติทั่วไป นะเพราะว่า รถตัวเครื่องยนต์มันเป็น 2.4 ลิตรเนี่ยจริงๆมันไม่ได้อืดหรืออะไรหรอกครับมัน เทียบกับ 2.8 มันก็พอๆกัน นะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่การใช้งานของเราว่าเราเอาไปใช้แบบไหนนะครับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับไม่ใช่4ล้อนะเป็นตัวขับ2นะครับ Rocco เราก็มีสีดำสีขาว นะครับมีอยู่ค่อนข้างหลายคันเลยตอนนี้นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจนะเพราะว่ารถสวยมาก นะครับ เดิมๆเนียนๆ นะสีเดิมทั้งคันนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ มีพรมกระดุม diamond cut เข้ารูปมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับก็สั่งตัดมาทั้งคันนะครับเป็น 3D พรมกระดุมนะครับก็ครึ่งหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชุดเอามาใส่นี้ นะมันก็ทำให้รถดูหรูดูแพงขึ้นนะครับมันก็จะดูหรูดูแพงขึ้น นะครับแผงประตูเป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับตัดกับสีดำเงา นะครับกระจกเป็นโตโยต้าแท้นะครับทั้ง2บานเลยนะครับติดฟิล์มลามิน่ามานะครับฟิล์มลามิน่านะเดี๋ยวเห็นไม่ชัดเนี่ยฟิล์มลามิน่า นะครับรถสวยๆเดิมๆมีบาร์ให้นะเป็นสีดำคือภายในหลังคาเป็นสีดำหมด นะครับเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับไม่มีคราบยันไม่มีอะไรเลยนะครับสวยๆตัวเบาะก็เป็นโทนสีดำหมดเลย นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอันนี้เป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้า นะครับ เบาะอีกฝั่งหนึ่งปรับมือนะครับตัวเบาะก็สวยๆนะรถปี18ไมล์เพียง 70,000 นะครับเขาน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ นะครับไมล์เพียง 70,000 ผมบอกเลยว่ารถไม่ช้ำ รถไม่ช้ำนะครับดูด้วยตาสังเกตเนี่ยพวกเบาะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พวกตามเกียร์ตามพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยเลย นะผมถึงบอกว่าคันนี้สวยแล้วรถไม่ช้ำ นะครับ นะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับมีพรมกระดุม diamond cut เหมือนกัน นะครับกระจกด้านหน้าก็ auto alarm นะครับแล้วก็พวกเม็ดอาร์คก็ของเดิม นะครับรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักกับสีตัดแต่งตัวถังไม่มีแน่นอนนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ นะครับสบายใจได้เลยนะ scuff plate Hilux อยู่ครบ นะครับเสา A เสา B นะครับซอกประตูอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ารถมันเดิมมาก นะครับเดิมสุดๆนะครับหากใครที่กำลังลังเลแหละเหมือนที่ผมบอกว่าตัว Revo Rocco นะครับมันมี 2.8 กับ 2.4 นะครับอันนี้ก็เก็บไปเป็นทางเลือกอีกหนึ่งคันนะครับเพราะว่า มันสวยแล้วมันน่าใช้มากนะครับมันน่าใช้งานมากๆนะพวงมาลัยก็เป็น multifunction ซ้ายขวานะกุญแจได้เป็นดอกพับถ้าเป็นตัว 2.8 กุญแจจะได้เป็นตัว Smart Keyless นะครับ แล้วก็เนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์นะครับอุปกรณ์ใช้ได้ทุกจุดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชม นะครับ สวยๆใสๆ นะครับหน้าจอ LED ดิจิตอลใช้ได้หมด นะครับจอกลางก็เป็นของ Toyota นะครับ มันมีเนด้วยนะใส่เมม SD card ตรงนี้นะครับเป็นระบบนำทาง Navigator นะครับตรงนี้ก็เป็นสีดำ Piano Black ตัดกับโครเมียม นะครับแอร์เป็น automatic นะครับสวยๆนะครับ AUX นะครับมีฝาปิดครบทุกจุดนะครับซ้ายขวา USB มีให้หมด นะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยตรงคันเกียร์ก็จะเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยเป็นสีดำหมดเลย นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับมีสีดำ piano black ตัดตรงนี้ตรงนี้เป็นหนังนะครับจริงๆตรงนี้มันก็หมุนออกเปลี่ยนได้แหละนะครับถ้าใครไม่ชอบแต่จริงๆของเดิมมันสวย นะ Rocco คือ Rocco ภายในสวยมากนะโหมดการขับขี่มีให้ Eco และ Power นะครับที่เท้าแขนก็เป็นวัสดุแบบบุนุ่มมานะครับ นี่มีที่ชาร์จแบตให้อีกนะครับเป็นที่เสียบเหมือนไฟบ้านเนาะ นะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Revo Rocco 2.4 ที่ต้องบอกว่าสวยงามนะครับตามเนื้อผ้าเลยนะกระจกก็เป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ ไว้ด้วยนะมันติดมาจากศูนย์ Toyota นะครับเดี๋ยวชมห้องเครื่องของคันนี้กันนะ ห้องเครื่องของเจ้า Revo คันนี้ก็ต้องบอกว่า ใสๆ นะครับใสๆเลย นะครับดูได้เลยนะครับแห้งๆเนียนๆนะครับอยากดูตรงไหนก็โทรเข้ามาหาผมนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปหรือวิดีโอคอลดูรถสดๆได้ทุกคันนะครับรถทุกคันที่ถ่ายไปมีรถจริงนะครับมันอยู่ที่ว่าตอนลูกค้าโทรมารถมันจะขายไปแล้วหรือยัง นะเพราะว่าล่าสุดมีลูกค้าโทรมา D-Max ไม่ทันสักคันนะผมบอกเลยเพราะที่นี่เซลล์ค่อนข้างเยอะนะ30กว่าคนนะครับก็มีคนเปิดช่องหลายๆทางนะครับถ่ายคลิปรีวิว นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะถ่าย D-Max Revo รถครอบครัวประมาณนี้ นะครับฝากระโปรงนะครับด้านบนนะพวกเม็ดอาร์คต่างๆนะสังเกตได้เลยว่ากลมๆคมๆแบบนี้ นะครับเพราะว่ารถเราคัดเกรดมาแล้วนะครับเป็นเกรด A ทุกคันนะครับรถเราประมูลมานะครับเช็คประวัติศูนย์ได้หมดนะครับก่อนเราซื้อรถเข้านะครับทีมจัดซื้อของบริษัทก็จะดูประวัติรถกับทางศูนย์มาก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปประมูลนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเวลาเราขายออกไปนะจะได้ไม่มีปัญหาตามหลังมานะครับมันสบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขาย นะครับ เดิมๆนะครับตัวนี้ปั๊มลมปั๊ม ABS อะไรต่างๆเดิมหมดนะครับผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหรือพูดเบานะเพราะว่าพอดี <laughs> เป็นร้อนในนะครับเจ็บปากนิดนึง นะ catalytic นะครับแห้งๆเนี่ยเดิมๆนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานถ้าใช้มากๆหรืออะไรนะมันจะดำๆเป็นสนิมคือมันไหม้อะนะครับอันนี้ก็ของเดิม นะครับฝาวาล์วนะครับเดิมหมดนะครับไม่มีเปิด ไม่มีปิ้น นะครับรถสวยเดิมมากนะครับ เป็น 2.4 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว นะครับโครงสร้างตัวรถแน่นอนอยู่แล้วนะครับใครที่เป็นลูกค้าเก่าเพชรยนต์นะครับทราบดีว่ารถ คุณภาพนี่ต้องบอกว่าจัดเต็มสุดๆนะครับ เพราะว่าเดือนนี้มีลูกค้าเก่าติดต่อกลับมาหลายท่านเลยนะครับอยากซื้อรถเพิ่มนะหรือว่ากำลังหารถไว้ ตอนเดือนมีนาเมษานะครับรอรุ่นไหนก็ลองโทรเข้ามากันก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วก็รีวิวรถสวยๆนะครับคุณภาพจัดเต็มแบบนี้ให้ชมนะครับทุกวัน นะครับใครอยากได้รถรุ่นไหนก็โทรเข้ามาหาผมนะครับ 0626407776 นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตแห้งนะครับของ 3K นะครับขั้วแบตนะครับใสๆนี่ไม่มีขี้โกงขี้เกลือนะครับสวยๆเนียนๆนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยมาก นะถาดล็อกแบตอะไรมีให้ครบนะโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับเดิมๆนะพวกเม็ดอาร์คแผ่นเพจสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับต้องบอกว่ารถเราผ่านประวัติศูนย์มาหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการ maintenance แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอุบัติเหตุนะครับรถที่เพชรยนต์นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับมีเต็มที่ก็คือเบียดเบียดกันชนอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับตามการใช้งานทั่วไป นะผมเชื่อได้เลยว่ารถทุกบ้านมันต้องมีอยู่แล้ว แค่เบียดเบียดบ้างกระถางต้นไม้บ้างเวลาถอยจอดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติของการใช้รถนะครับแต่อยากได้รถมือสองนะครับคุณภาพดีสักคันหนึ่งก็อยากให้นึกถึงเพชรยนต์แล้วก็นึกถึงผมเนสเพชรยนต์นะครับเพราะว่า ผมอยากให้ลูกค้าสบายใจแล้วก็ซื้อรถแบบมีคุณภาพที่ดีไปใช้นะครับไม่ต้องมาปวดหัว มาตอนหลังนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ต้องบอกว่าหล่อเลยหล่อเลยนะครับราคาเพียง 769,000 บาทนะครับกับเลขไมล์ 70,000 กิโลนะครับเป็น Toyota Revo 2.4G นะครับเกียร์อัตโนมัติ 4 ประตู 4 ประตูยกสูง Revo Rocco ครับ